โอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม นี่คือผม Nerokung นะฮะ ในในเกม Hero of the World ใน Hero Nomad ตามอีกรอบอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็อยากจะเล่นนะฮะ คิดถึง <laughs> เอ้ยเอ้ยกันกันกัน โอเค โอ้ยโอ้ยอย่าหลุด อย่าหลุด นะฮะ ก็จะได้ทำคลิปอ่า intro ไปฮะ ก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็มาลง cast ต่อ ขี้เกียจ อืมลาดก่อนลาดก่อนขอลาดก่อน ใจเย็นทั้งหลาย ผมจะบวกแน่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ จิม
โหพวกกูหนีนินจามาแล้วเยี่ยมมาอีก
<laughs> เออ ไอแมทอย่านะแมท เอ้ยไม่ใช่ไอ
ไอ้เคนไอ้เหี้ยทำร้าย
แมกนัมแมกนัม โอ้ไม่ทัน อืม อืม
ระวังระวังไอ้ ไม้เท้า เดี๋ยวเติมเต็มเต็มแล้วกับมันนะ
ผมบอกแล้วผมมัดแรกก็ใส่ละ แมตช์แรกก็เต็ม <laughs> บวกแล้วสามทางนะแต่ลำดับ ไงล่ะ ไงเล่าไงเล่า โอ้ได้เลยเว้ย โอ้เจ็บ <laughs> พอเหอะ เอาเย่ วนได้ฮะ โอ้สับสองไม่ได้ไป
อืมไม่ทัน โอ้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
เฮ้ยมังกรเอาไปแล้วไงไอ้เหี้ย
เบอร์สี่ฮะ
แป๊บนึงวินึงวินึง
เฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ไอ้ตะแมนเอาเอา
วินึงวินึงอย่าเพิ่ง
เอาเอาเอาไปหนึ่งไปหนึ่ง
เก็บไว้นะเอาวะ
เอาเอาอยู่เอาอยู่
อืมไม่เกี่ยวเอ้ยไม่ทัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเก็บเองกูเก็บเองกูเก็บเองไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลย
เคนหมวยตีเลยเคนหมวย
เอาดิเคนเคนเอาดิเคนเคน
เรียบร้อยฮะ
เออสวย
<laughs> ความไวเป็นปีศาจฮะมีเฮด ติดเทสกลับมาที่กลางอะ เป็นไงล่ะนี่
สาธุสิบไอสัตว์มาเถอะ
โอ้เอาเรื่องฮะตอนนี้สกอร์สี่ศูนย์แล้วฮะ
ผมบอกแล้วสิ
เฮ้ยบนมัน
ภายในสามนาที
บนมันดุว่ะ
ดุเจงไรเจง อืม ให้นับสองฮะสไตล์เดิมๆ อืม
ไล่นั่นเลยเพื่อน
รองเท้ายาแดงแล้วก็วอร์ด
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
เอ้าลิงก์ไม่ถึงบ้านอีกเหรอ
แมงเท้า
ไปซื้อรองเท้าก่อนดีกว่าเนี่ย
มาบนเอ้ยมาล่างมาล่างมาล่าง
เดี๋ยวเวลเดี๋ยวเวลก่อนเดี๋ยวเวลก่อน
มีเด็กอยู่บนปะ
ไม่คิดเหรอ
มีเด็กหายวะ
ล้างเนี่ย
อืม
ล้างเนี่ยนะ
เออมามาล่างละมาล่างละ
ฟัก
มีล็อกสองตัวเลย
ฟัก อืมสี่ อ้าวไม่ทัน เฮ้ย โอ้เอาเรื่องอย่างฮะ ดุจริงๆเว้ย ทำไมพวกทำไมพวกนายดุจังเลยดุจังเลยวะ โอ้โหย ดอดได้เฉยเพื่อนใจเย็นๆดิ แค่ ของมาส่ง โอ้เดี๋ยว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  เอามาให้ก่อนเออนั่นแหละวางแล้วก็เก็บกวดมา แถวนี้นะฮะ
ชิบหาย
เฮ้ยมาซ้ายแล้วถอยถอยถอย
ลืมบอกลืมบอกโทษโทษ ซื้อของอยู่ ไม่เสียใช่ไหมไม่เสียใช่ไหมเมื่อกี้
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ซื้อของอยู่ซื้อของอยู่เมื่อกี้ นะฮะเกือบเกือบพลาดเกือบพลาด
น่าจะตัวปลอมป่าวะเนี่ย
ไม่แน่ใจแต่น่าจะตัดรุนบน
หายหาย มันอยู่ในป่านี่โนแมสโนแมส
ไม่ต้องในป่าได้ไหมเพียบเลย
เหี้ยเต็มเลย
<laughs> เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจ
เอาดิ
หาย
เลยสัส
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ยเคเวลหกเอาเลยนะ
สามตัว กูมี skill นะเมื่อกี้นะมี mana พอ
ทีม ทีม
ฝั่งนี้มาฆ่าด้วย
เพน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 
กลับกลับเถอะ
เพนแล้ว ลากคลิปด้วย
เฮ้ยไม่ตายไม่เชื่อ
ลากคลิปมาด้วยอ่าเอาเวลมาฝาก โอ้
ตายป่าวะ
ตามากลุ่มนี้นะ
ไอ้ยูแม่งดิยูดิยูดิ ยูยูยู
เวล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 โอเค
ตายยังไงก็ตาย ตายตาย
ตายตายตายเลย ตายไหมล่ะคราวนี้
เฮียกูตายเหมือนกัน
เอาก็ตายไหมล่ะคราวนี้
ตายตาย
มันเขาจะเก็บรุนไปแล้ว โอ้โห ว่าตายตาย
อ้าวเฮีย
เออได้อยู่นะ
เอาโอ้
โอ้ยอุ้ย
โอเค
อะไรวะเดี๋ยวมาช่วยอยู่ใจเย็นเพื่อน
ออกลองอันนี้มาก่อน
ขนาดนี้ลองดูดูสิเลย
Yo, your building is getting hit by shit.
อ๋อวอร์ดหมด <laughs> What the fuck
กูเดินมาเสียเที่ยว เอ้ยมาแล้ว
เราฟาร์มสบายสบายเนาะ
ต้องการการปะทะอย่างแรง
โอเค ไม่มีของเหลือ ทำไมล่างนี่มันเดือดจังวะ ทำไมล่างนี่เดือดจังเลย
เออได้เดือดสามตัวแล้วเนี่ยสามตัวแล้ว เฮ้ยเพลงว่ามันเอากูแน่
นี่ไง ใครจะเอาใคร
What's my name? The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ว่าไง เอาเลย
เย้
จังหวะลัดก็มาจังหวะนี้
จะได้บินแล้วจะได้บินแล้ว
โอเค ตอนนี้ข้างเจ๋งฮะ จะกลับบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ย ผมบอกไว้ก่อนนะ นี่ผมผมเล่นอยู่ในระดับพันหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่วะ
เป็นไงวะ
ผมเล่นในระดับหนึ่ง
เงียบๆทำเงียบๆไว้
จี เอ็มจะอันดับหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้านะฮะ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
คือศัตรูนี่ก็เก่งเอาเรื่องฮะทำเป็นเล่นไป
อีกร้อยเดียวอีกร้อยเดียวรอแป๊บนึง จะได้แล้ว อย่าคายที่ยากจริงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำนิ่งๆเฉยๆ
เฮ้ยเฟมียูนะยูเลยเอาเดียว
ทำเหมือนโง่ๆ
เออ
เฟเฟ
อย่างนี้เลยอ๋อเอ้ยนี่นี่บิงแล้วเหรอวะ เฮ้ยกูแม่นวะไม่แม่น
เฮ้ยเหี้ยเฟมันได้บินแล้วเหรอวะเฮ้ยมันไวจังวะ
อ้าว
ไม่มีวาร์ปครับไม่มีวาร์ป
โคตรพลาดแล้วไอ้นี้ ผมเป็นอย่างนี้แหละสไตล์ผม
ผมไม่มีวาร์ปไม่ตัง
ชอบพลาดโง่ๆฮะ โอ้
เฮ้ยกลางกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวนินจาเดี๋ยว เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวเรารู้กัน น้ำมันมารอบนี้ต้องออกของไม่เหมือนชาวบ้านนะฮะ
อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้ย
เอ้าตัวปลอมหรอกเหรอ
อืมอยู่นู่นอยู่นู่น
เข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่
เฮ้ยไม่ได้ ไม่เอาจะล้าซะหน่อย
ยังรักถอยบ่อย
ตัดรูนิดนึงฮะ โอ้โหนี่รอเข้าเลย
โอ้ยสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมาไม่ทัน
ว่าจะเข้าอยู่ ผมอะไรนี่มีตายฮะบอกเลย
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง ไม่รู้ตัวอะไร
โว้ว
ไอ้เหี้ยอืมวาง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  เอาหน่อยมังกร
เฮ้ย
อืมถึงได้ต่อเลย
เอ้าพุ่งใส่คลิป
ไม่ได้ไม่ได้เออสวย
<laughs> What the fuck พุ่งใส่คลิป
ออกเลยออกเลย เฮ้ยมันได้แล้วอ่ะ
เรื่อยๆเลย
เฮ้ยเหี้ยถูกไหมครับ
เออเล่นสายเหมือนชาวบ้านไง
ตัดสปริงทุกตัวเลยใช่ไหม
มันเข้าไม่ทันเพื่อนไง เพื่อนมันเข้าไม่ทันเพื่อนไง
เออเขาบอกเข้าทันแน่นอน
เออเขาทันแน่นอนด้วย
เขาบอกมึงเข้าทันแน่นอน
<laughs> ชิ้นแรกออกวิงอะ มันจะมีใครเล่นผมไหม
ยิงไปแล้วเคาน์เตอร์ไงยิงไปแล้วตีไง
ใช่ประมาณนั้นแหละ
ยู
โอ้เรียบร้อยฮะ มันดันบนต่อว่ะ
เออมาโคน
เฮ้ยไปเลยไปเลย เดี๋ยวอีกห้าวิ
Yo, your building is getting hit by shit.
โอ้กูวิ่ง ผ่านกูไล่ มันจะเอาตัวฟ้าเปล่า เดี๋ยวมันอื้อหือทว่าไปทว่ามาเนี่ยจะดีเนี่ย
เอามันดิ
ไปไหนละ
The juice is loose.
เพื่อการนี้แหละ
Destroy a Legion tower.
<laughs> เพื่อการนี้แหละ
Yo, your building is getting hit by shit.
ผมมันเอาล่างจนได้ไง ดันต่อเพื่อนฝูง
ลามันต้องฟาร์มอ่ะกูไม่เห็นออกจากป่าเลยเหรอ เออกลับไปเรียนดีก็เหรอ
เออเดฟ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 
อ่ะกลับไปเดหมดแล้ว
มีคนเสีย อะไรมีคนเสียก็มีคนเสีย อือหือยูยูไว้ยูไว้เพื่อนยูไว้
มันจะเอามึงเว้ย
ตามไว้ก่อนเพื่อนตามไว้
ไอ้ตาคืนเอาคืนเอาคืน
ไม่ใช่เหรอ
หายกันแล้วเฟสเฟสหายกันแล้วเฟส
โอ้ลามาให้ตายเหอะ
อย่าอย่าถึงคิวกูนะกูบอกไว้ก่อนนะ แต่คิวสองกูนี่มีเลยไปนะอย่านะ
โอ้ยเฮียรามา ดันเลยดันเลยมันอยู่บนสองตัว ปล่อยเบไปจังหวะนี้
อ่ะขึ้นหน่อยเพื่อนเดี๋ยวเลยเก็บเลย เอาเลยไปกิน
<laughs>
อ๋อกูเจอ
ดันยาวเลย
Your building is getting hit by shit.
แล้วก็เอาบาแหลกอะปล่อยแม่งไป
กูหาวิธีจับมันก่อนเพื่อน
Say my name. What you gonna
ได้สองเฉยเลย
กูเข้าอย่าง
กับกับว่า skill ใส่ไอ้แค่นั้นเฉย
ดันยาวเลยปล่อยแม่ง
Yo, your building is getting hit by shit.
ได้นะได้นะเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn
ยาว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 มันสายสามแล้วเฮ้ยสายสามแล้ว
ๆยาวไปเลยยาวไปเลยกลับบ้านก่อนไม่มีเลือดแล้ว
เลือดกูหมด พุ่งไปสองทีหรือเปล่าวะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้ยยิงเลยไม่ได้ไม่เอาสอง ทีกูว่าตายแหละ
กลับก่อนละจ้า
Yo, your building is getting hit by shit.
เหมือนจะเสีย เสียเปรียบปะเนี่ย เหลือสองป้อมเอ้ยเหลือสามนี่หว่ากลางยังไม่แตก โอเค ชื่อไหนก็ออกบิงมาแล้วนะฮะชิ้นแรกของเราก็จะเป็นชิ้นนี้ อ้าวใช้ตังค์เท่าไหร่เนี่ยหกร้อยอ๋อเดี๋ยวฝากชิ้นนี้นึง หากันเบสสายเดิมฮะ
หลังฟ้ามันกันดิ
<laughs> เพิ่มเติมคือ PK
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ไปดีนายป้อมเลยดิดีนายป้อม
ไอ้หาดีนายดีนาย
ปึ๊บ ตีต่อไปตีต่อไปโอเค ได้ละ
The immortal dead have denied you of your pride.
เรียบร้อยได้มาแล้วฮะ สนุกตบแล้วงานนี้
เรียกเพกูตาย
โอ้ยรอดก็เก่งแล้ว
โอ้ยล้อคู่ ล้อคู่เลยมึง
โอ้รอดจริงอ่ะรอดจริงอ่ะ
เอาดิเอาดิ
โอ้โหเฮียนี่นี่มันเจ๋งเว้ย นี่มันเจ๋งเว้ยมันอยู่ไหนวะแต่ดัดดิมีดัดนะแต่ดัดเนาะ มีมันก็เอาอยู่
What you
โอ้ไม่มีดัด
เดี๋ยวดัดไม่มีกระเป๋ากูเต็มเฉย
เฮ้ยรอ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 
เลย
บวกได้ปะ
แผลล่อลวง
เข้าก่อนไปเข้าก่อนนะ มันจะมีจริง
<laughs> เล่น Nomad เราต้องออกของไม่เหมือนชาวบ้านนะจ๊ะ
ตามดีว่าแล้วเฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยทำทำโง่ดิทำโง่โง่ไม่ใช่สิ
เฮ้ยมังกร
ทำโง่ไม่ได้วะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเดนฟูดเดนฟูดตุ้ม
กูช่วยเปล่ามึงไม่มีดันนะ
ตีป้อมไปตีป้อมไป
ไม่ทันแล้ว
กูตู้มอะไร ทัน กูไม่อยากกูซื้อดัตก่อน
เฮ้ยแม่งเดี๋ยวหมอกวะดอกหมอกไรฮาว เอาเอาวนวน มังกือน้อย
โอ้ยเพื่อนโดน
มึงซื้อไอมาให้กูถอยดิ เออ ไอ้เหี้ยมึงซื้อไอมาให้กูด้วย
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้ป้อม
อะไร
จะแตกแล้วนะ ป้อม
โอ้ยโอ้ยกลับบ้านเลย
กูได้ไอมาจากแมงไทย
ทุบดิทุบดิ
เฮ้ยมันจะดีนายมันจะดีนายมันจะดีนาย
วางไม่ได้เฉยๆเลย
มันจะดีนายแล้วเฮ้ยบิงไม่อยู่เลย
ครั้งเดียวพอแล้ว ไอ้สัตว์กูมีไออ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีอยู่นี่หว่า ตายแล้ว สวย
เฮ้ย ไปเก็บให้หน่อยดิเนี่ยดัตกูอุตส่าห์ซื้อมาเนี่ยเก็บให้กูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บค่อยเก็บ <laughs>
Like it when they call me Big.
มึงดัตเหรอ
เต็มตี
กูช่วย
เต็มตีนเลย
เย้ไอ้เหี้ยมันเอาเรื่องว่ะโนแมน
เต็มตีน ดูแค่สไตล์การออกของก็รู้แล้ว
ตอบแล้ว
ใครอยู่วะเนี่ย
ดูแค่สไตล์การออกของของผมดิแค่นี้ก็กินขาดแล้ว <laughs> ของอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ
ไหนดิ
ไม่ดีเลยไม่เลย
อ๋อกูลืมออก PK เนี่ยกูลืมอะไร
รีรีไมค์ทุกคนก่อนโอเค คุณสี่อันเลยเหรอ โอเคชิ้นต่อไปเอ่อเอาดัดทิ้งไว้ที่บ้านนี่แหละ <laughs> อย่างนี้เลย
ไอ้บิงไม่อยู่เลยเคนบิงไม่อยู่เลยเคนยัดมันนะ
ไอเวน
เอาดิเอาดิเอาดิตีไปเลย
ไออีกดวงของกูนะเนี่ย
Bling bling.
<laughs>
What you gonna do about it?
แม็กนัมเลือดไหลวะไปสามตาย
ชัดชัดเจนเลยเพื่อน
ขึ้นโดนด้วย
เสียงเมื่อกี้นี่ไงแม็ก
Quite right.
เสียงเมื่อกี้ชัดเจนนะท่านผู้ชมนะฮะบลิงบลิงฮะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ขอป้องป้องกันไม่มีการออกทั้งนั้นฮะ
มาดันยาวเลยตายสามแล้วเนี่ย
โอเค
อืมเปลืองไม้
เดี๋ยวรู้กัน
เล่นเล่นตัวนี้ก็เปลืองไม้เลย
รอด้วยรอด้วย
อะไรวะ
นั่นไง
แต่ฮับไปไหนกันหมดเนี่ย
ตันหน่อยตันหน่อยตันหน่อย
เอาดิเอาดิเอาดิ
นี่ไง
Bling bling.
โอ้โหจะดึงต้นไม้หรือกูตัดแม่งเลย
แค่ของก็กินขาดแล้วพูดยังไง
Have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยไม่กันเหรอวะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
Nomad ออกบิง
A Hellborn barracks has been destroyed.
เล่นเชี่ยแล้ว เนี่ย รู้อยู่ต้องออกมันออกได้แต่ว่าแบบมันต้องออกแบบท้ายเกมไง
เอากลางมา นี่นี่นี่
โอ้ถ้าอิ่มแล้วอ่ะ ขออิ่มได้ไหมอ่ะ
มาได้ได้
อีกอีกตัวสองตัวเอง
เอาไปดิฆ่าใครอ่ะ
Destroyed a Hellborn tower.
อีกตัวเดียวเนี่ยอีกสองตัว
<laughs>
ยากอยู่ไม่รู้มันจะคอนต่อหรือเปล่า
นั่นสิ
มันไม่กล้าเข้ากูแล้วมั้งกูว่า
A Hellborn barracks has been destroyed. Bling bling.
เก่งแล้วว่ะ
โอ้ ย โอ้
เดี๋ยวกูล้างจานให้นะ
เออ โอ้ย ใจร้ายมากเลยอีตัวเดียวเองอะ <laughs> เสียใจเนี่ย โอ้ยสกอร์แม่งอิ่มอยู่ครั้งเดียวอะเล่นเอาจะพันเจ็ดแล้วเนี่ย โอ้ยไม่อยากจะโชว์แล้วเนี่ย ดูไหมท่านผู้ชม <laughs> ดูไหมฮะ
มาอยู่ในหมอก
ครั้งเดียว
ขอลองหน่อยนะ
โอ้ยเนาะ ที่ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ใจร้ายใจร้ายเนาะ ไม่ตายเหอะ อย่างนี้ฆ่ายับเลย โอ้ให้ตายเสียดายอุตส่าห์จะอิ่มแล้ว เอ้า โอสถมังกรสด โอ้โห
แล้วก็มึงเราก็ต้องฆ่าดิฆ่ามันดิเพื่อน
ตาย เอาแล้วดวลเดือดแล้วฮะจังหวะนี้ เอ้า
ถอยก่อนดิเพื่อน
กดผิด
This is what it sounds like when mortals die.
ไหวไหมถามมาก่อน พระเอกกำลังไปแป๊บนึง
So my two souls, a wonder to behold.
นั่งดินั่งนั่งเลย
มันบิงออกหรือเปล่า
เกือบตายสัตว์
นั่นไง
กูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
ขึ้นไปตรงไหนมันอยู่ตรงไหนอะ
นี่ไง
นี่ไง
กดดูละ
เฮ้ยลืมกดอันติ
อย่ามาสเต็ปกับกูนะ
ขออีกสักรอบได้ไหม ขอแก้ตัวอีกที <laughs>
ของกูเต็ม ของกูเต็มของกูเต็มขอโทษที
ไปไหนไหนอาร์ไหนอาร์ไหนอาร์กูเก็บเอง
เก็บไปแล้ว <laughs> มาเอาแทนดิมาเอาดิมาดิ
นั่นแหละอ่ะ
มาเอาหน่อยมาเอาหน่อย
เอานะ
รอนี่รอดูกับกูดีกว่าไหม รอดูกับกูไหม
มันเข้าบนเลย
เอามา เอาได้ก็เอาดิ
มาดิ เดี๋ยวดูก็ตกแต่
ไออยู่ไหนอะ
เฮ้ยมังกรโดนไหวเปล่า
มันกัน
เอาเนี่ยเอาไอหน่อย
Regeneration.
เฮ้ยมาแก้วาดหน่อยดิมาแก้วาดหน่อยมาแก้วาดหน่อย แก้วาดหน่อย ไม่มีเว้ย
ไปเฮถือไอหน่อย
เฮ้ยมาดันบนดันบนมาดันบนมา
หายสองโลก <laughs> ลูกโตๆเลย
มาเถอะ
Yo, your building is getting hit by shit.
ทำไมไอกูลูกเล็กวะของเคแมนนี่
ปล่อยแม่งมันดันไปสัตว์
จะแก้แค้นแม็กมัดให้ได้คอยดูเถอะ
ลูกใหญ่
กูว่ามันไม่เล่นกันแล้วว่ะ
<laughs> มันอยู่ล่าเดือดสามตัว
กูไม่รู้เลย
มันจะดันสวนว่ะ
แต่กู แต่กูออกดูมาแล้วเหี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn
ไม่ได้หรอกไปไม่ได้หรอกคิดตีแรง
A Hellborn barracks has been destroyed.
แรงโคตร
มังกรไปอีกงานนี้
นี่ไงพระเอกกูบินกลับบ้าน
A Hellborn barracks has been destroyed.
ไหนไหนใครเจ๋ง
The Butcher.
สู้มังกรไม่ได้หรอก
ทีเดียวทีเดียว
มันตีแล้ว
ทีเดียว
ว่าแล้วไง
About your girl.
โอ้สวยชิบหาย
ไอ้เหี้ยสับสับกินเอกทีเดียวตาย โอ้โหนะฮะก็จบไปกับ Nomad ใน part ที่ ยี่สิบ นี้นะฮะก็เกือบจะอิ่ม อีกแล้วนะฮะ โอ้เซ็งเซ็งสุดๆซิมซิมสองที นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอีกตัว นะยังไม่ยังไม่หายมันนะโอเคถ้าชอบกดไลค์ subscribe เข้ามาในชมเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม
Destroyed a tower.